นี่เราอยู่ที่ไหนครับเรียกเกิง
เราอยู่ตรงบนสะพานข้ามคลองภาษีเจริญครับพี่โป้ง
แล้วเราได้ยินเสียงสวด
เนื่องจากวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาครับ
คือเป็นเสียงสวดจากวัดประดู่ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับอันน่าจะปลุกเสก เหรียญหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
หรืออะไรสักอย่าง
นี่แหละครับเห็นบอกว่ามีเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นใหม่จะออกใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อกี้เห็นแวบๆครับ
นี่ นี่ไง
ใครคิดจะเก่งอะไรก็เก่งตั้งแต่ปีนี้นะครับ
ก็ต้องติดตามกันได้ครับแต่วันนี้เรา
อีกสามสิบปีอะพี่โป้งผมว่า เป็นปุ๋ยไปแล้วเราอะ
แต่ วันนี้เราผ่านมาทางวัดประดู่ครับกำลังจะข้ามสะพานข้ามคลองอะไรเนี่ย
ก็บอกว่าของภาษีเจริญไงคุณ
คลองภาษีเจริญไปที่วัดปากน้ำ
ถูกต้อง
ซึ่ง มุมนี้เราเห็น
อือหือ
หลวงพ่อวัดปากน้ำ
ใช่เหรอ
มันไม่ไม่ใช่แล้วจะเป็นวัดอะไรครับ
ไม่ใช่ใช่หลวงพ่อ
หลวงพ่อคุณนี่
ผมว่า คุณเห็นคุณเห็นปล่องพวกนี้ไหม
ครับ
ผมว่าเป็นฐานปล่อยจรวด
ไอ้สัตว์ ฝั่งแดงๆเนี่ยนะ คุณนี่ช่างจินตนาการ
เฮ้ย แล้วคุณคิดว่านั่นใช่หลวงพ่อเหรอ
ใช่ไม่ถึงที่ คือ ผมไม่เคยเห็นมุมแบบนี้มาก่อนครับเป็น หลวงพ่อวัดปากน้ำโผล่แต่
คือถ้าคุณมองมุมเนี้ยเขาเรียก
โผล่แต่เศียรทะลุ
เขาเรียกว่า
หลังคาโบสถ์ขึ้นมา
ถ้าคุณมองมุมนี้เห็นแบบนี้คุณผมคิดว่าน่าจะเรียกว่าปังจะเอ๋ครับ
ครับ ไอ้สัตว์
คือแอบแอบโผล่ขึ้นมา
เออเออเออใช่ใช่
ปังจะเอ๋ นะ
ใช่ใช่
คือเฉพาะมุมนี้นะถ้าคุณยืนอยู่ตรงนี้แล้วเห็นแบบนี้เฉพาะมุมนี้
เหมือน ใช่ใช่ เหมือนโผล่ขึ้นมา
จะเอ๋
นั่นแหละครับ
จะเอ๋ชโย
โอเคครับนี่แหละเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่วัดปากน้ำครับ